สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชื่อแม็กกี้นะครับ แล้วคนนี้ก็แมนนี่ ผมก็จะ modify รถคันนี้นะครับ ผมก็แค่จะเอากรอบใส่ใหม่ แล้วก็ใส่ไฟฟ้า นี่ก็คือ Traxxas E-Revo แมนนี่ก็พ่นสีล้อพวกนี้แล้วนะครับ
This is Manny painted these wheels.
ผมก็ไม่รู้นะครับ มัน ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็ชอบ
It's up to you if you like
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบ
It's all about
มันอยู่ที่มุมมองนะครับ โอเค
Okay, I have this
ผมก็มีบอดี้ตัวนี้ มันก็มาจาก
body from the HPI. It's gonna look like this.
HPI มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เท่าที่ผม
As I know, I'm gonna be
รู้ผมก็จะใส่
putting this
เขาเรียกว่า
wire mesh thing,
wire mesh
mesh thing.
ก็แล้วแต่คุณผู้ชม จะเรียกมัน
Yeah, whatever you call it, you know.
นะครับ ก็ง่ายๆเลย นะครับก็ตัดมัน
Basically, just cut this.
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้นะครับ ก็นะครับ เราก็มาเริ่มที่การตัดนะครับ
Let's start with this
วิดีโอนี้ก็คงจะเป็นวิดีโอยาวเลย
cutting. It's gonna be
ตัวนี้มันคืออะไร
oh,
เราก็มี ท้ายรถโผล่ออกมา
got the black
แล้วก็ มีชิ้นนี้
now, and got that part.
เราก็มีสติกเกอร์ ก็เอาติดตรงนี้ก่อนที่เราจะพ่นสี ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันเป็นแบบใสๆนะครับ
Yeah, clear.
พวกนี้ก็มาโดต่างๆนะครับ วิธีการประกอบ อ๋อ ชิ้นนี้ก็ เป็นตัวนี้ในรูปเลยครับ
This part is this one
ตรงนี้เลย
there.
เราก็มาเริ่มตัด
So let's cut this part first.
ตรงนี้เลยนะครับ
Okay, basically have to cut
คุณผู้ชมก็ ตัดตรงไหนก็ได้ตามที่ คุณ ผู้ชมอยากตัด
wherever you want to cut.
โอเค ผมก็จะเริ่มตัดเลยนะครับ
Okay.
ผมก็จะเสียบมีดลงไปเลยนะครับ ก็เกือบทำพังเลยนะครับ ตัดชิ้นส่วนที่คุณผู้ชมไม่อยากได้ออกนะครับ
No,
ผมคิดว่าทวนไกลคงจะไม่
I don't think so.
work นะครับ ก็ต้องลองดู โอเค มันก็ work อยู่นะครับ เจ๋งเลยนะครับ เสร็จแล้วสำหรับตัวนี้เราก็มาตัดชิ้นส่วนพวกนี้ออกนะครับ
Yep.
ใช่แล้วตัวนั้นเลย ก็ได้แล้วนะครับสำหรับด้านหลังมันก็จะใส่แบบนี้เลย
Basically,
ผมก็จะตัดส่วนนี้ออก ตัดด้านล่างด้วย ตัดด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังด้วย
back to
แล้วก็เจาะรูพวก นี้
the two holes over here. Yeah.
เราก็มาใส่พวกนี้ก่อน
Let's get these in first.
ต้อง make sure ว่ามันใส่ได้นะครับผมก็มีตัวนี้นะครับ
Make sure fits. Have this.
สว่านเจาะตัวบอดี้ เราต้องเจาะรูสำหรับน็อตพวกนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูสำหรับพวกนี้
Holes for these ones.
โอเคครับ perfect เลยใช่ไหมครับ เรามาตัดชิ้นส่วนพวกนี้ออกนะครับ
Let's cut these parts out.
มันไม่ค่อย work เลยนะครับ ผมก็เลยจะใช้สว่านเจาะรูแล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดแทน แล้วก็เริ่มตัดพวกหน้าต่างนะครับ ก็พยายามใช้ตรงปลายของกรรไกรนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ต่อไปผมก็จะมาตัดไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังตัวนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับพวกนี้ผมก็จะใช้มีด X-Acto ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็ตัวนี้ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ในที่สุดผมก็เสร็จกับตัวนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดตัวตะแกรงนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เราก็มาเริ่มตัดให้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดไปแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ต้องตัดเกินนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ติดเทปนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดตรงนี้เลย ก็ต้องทำให้มันดูดีนิดหน่อยนะครับ
Better here.
ก็พยายามเอาใส่แล้วก็กดใส่นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเข้ากันกับตัวบอดี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้มันเป็นรูปร่างที่คุณผู้ชมอยากได้นะครับ ผมก็ได้พวกนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะพ่นสี matte black สีดำด้านนะครับ ก็เพิ่งได้หน้าต่างหนึ่งอันนะครับ
Oh yeah. And right there.
ต่อไปผมก็จะพ่นสีตัวบอดี้
The body.
แล้วผมก็จะพ่นสีพวกนี้ด้วยนะครับ
Stuff.
เราก็มาลงมือเลยนะครับ ตัวนี้ก็ flat black นะครับ ก็หวังว่ามันคงจะเหมือนแบบดำด้านนะครับ โอเคครับ
See that?
ก็พลิกพวกนี้นะครับ โอเคครับ ผมคิดว่ามันแห้งแล้วนะครับ แล้วมันก็ได้เวลาที่จะเอาตัวพลาสติกออกนะครับ มันควรที่จะเป็น matte black นะครับดำด้าน มันก็เป็นดำด้านอยู่นะครับจากข้างใน ตัวพลาสติกใสมันทำให้ด้านนอกเป็นสีดำเงานะครับ ผมชอบดำด้านมากกว่านะครับ โอเคครับ เราก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ เรามาเอาตัวนี้ใส่นะครับ มันก็ควรที่จะอยู่แบบนี้ ผมก็ควรตัดเทปตัวนี้เป็น 3 ชิ้นนะครับ ก็แบบนี้เลย ก็ลอกมันออกเรียบร้อยนะครับ ก็มีดักเทปนะครับ โอเคครับ สุดยอดเลย ตอนนี้ก็จะไปอยู่ด้านล่างแบบนี้ ก็เอาเทปติดเลยนะครับ ก็เอาติดด้านข้าง โอเค ตัวนี้สำหรับด้านหน้า ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการใช้เทปตัวนี้เนี่ยมันไม่ถาวรนะครับ มันก็ดูแลยากนิดหน่อยนะครับ มันก็เหมือนกับมีรถคันสวยๆนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่อยากจะขี่แรงเกินไป ขี่ไปชนโน่นชนนี่นะครับ แล้วผมก็ควรที่จะทำตัวนี้ก่อนที่ผมจะพ่นสีนะครับ มันจะได้เห็นง่าย ก็เห็นที่ที่จะเจาะรูสำหรับเสาตัวยึดบอดี้นะครับ ตอนนี้ก็คงจะยากนิดหน่อย ก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็ perfect นะครับ เราก็จะมาหาวิธีใส่พวกไฟ LED พวกนี้นะครับ มันก็มีคลิปเล็กๆมาด้วยนะครับสำหรับเอาหลอดไฟ LED แต่ละหลอดเนี่ยครับเสียบใส่นะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ใช้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีเดียวกันกับวิธีที่ผมใช้กับคันโน้นนะครับ ผมคิดว่าเราขาดอะไรบางอย่างนะครับ ในที่สุดผมก็หาเจอนะครับ ที่จริงแล้วผมก็ยืมมาจากตัว Drift Star นะครับ ตัวนี้ก็ RC Car Flashing Light ผมก็จะใช้พวกนี้นะครับ แล้วสายไฟผมก็จะโชว์คุณผู้ชมนะครับ สีส้มเราไม่ต้องการสีส้มนะครับ ผมก็ต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวฝาปิดตัวรับสัญญาณนะครับ ก็ออกแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็เสียบตัวนี้ใส่นะครับ ตัวยาวๆเนี่ยก็เอาใส่ตรงนี้นะครับ ก็เสียบใส่ตรงนี้แล้วมันก็ออกมาตรงนี้ ทีนี้ก็ไปเสียบใส่ Channel 5 นะครับ เอาแบตเตอรี่ใส่ ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เสียบแบตเตอรี่ ก็ปิดไว้ก่อน เรามาเอาตัวสีแดงใส่ก่อนนะครับ ผมคิดว่าผมมีแผนผังให้มันอยู่นะครับ ตัวนี้เลย ไฟท้าย โอเค เราก็รู้แล้วนะครับว่ามันทำงานอยู่ ตอนนี้ผมก็จะเอาทุกอย่างใส่คืนนะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้มันกันน้ำไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้มันกันน้ำได้ ก็นั่นแหละครับ มันโอเคอยู่ ธรรมดาผมก็ใช้ cable tie นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ผมจะใช้กาวสองหน้านะครับ
Just real quick.
ผมคิดว่าเราก็ไม่ต้องการตัวนี้แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าสายไฟเนี่ยมันจะยาวพอไหมสำหรับข้างหลังนะครับ เราก็มาเริ่มจากด้านหลังนะครับ สีแดง หลังจากเราเอาตัว body ใส่เราก็ดูนะครับว่าตัวไฟท้ายเนี่ยมันจะอยู่แถวๆไหนนะครับ เราก็จะใช้ลวดตัวนี้นะครับ ก็ทำความสะอาดนิดหน่อย ต่อไปเราก็หาวิธีนะครับว่าเราจะเอาใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบใส่2รูนี้นะครับ จริงๆแล้วคุณผู้ชมก็ไม่ต้องทำแบบผมทำนะครับ ตัวนี้แค่เป็นตัวอย่างเฉยๆก็ประมาณนี้เลย ผมก็ไม่อยากตัดมันนะครับ ผมก็เลยจะดัดมันไปแบบนี้นะครับ ถ้ามันสูงเกินไปก็ดัดมันลงนะครับ ผมก็จะเอาไฟใส่ตรงนี้เลยนะครับ เอาเทปติดมันเลย มันก็ติดดีเลย ก็นั่นละครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็อาจจะอยากใช้ cable tie นะครับ อย่างเช่น2สายนี้ก็เอารัดสายลวดตัวนี้ไว้กับตัวแชสซีเลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ดัดมันไปมา ตอนนี้ผมก็ทำตัวด้านหน้าแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมเอามันเสียบไปจากฝั่งนี้แล้วก็โผล่มาฝั่งนี้ เอา cable tie รัดไว้ มันก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับแถวๆนี้ ผมก็จะพ่นสีข้างนอกเลยนะครับ ให้มันเป็นดำด้าน คุณผู้ชมไม่อยากพ่นพวกนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ดำด้าน มันก็ดูเท่เลยนะครับ แล้วต่อไปผมก็จะติดสติกเกอร์นะครับ มันเขียนว่า Dodge ตรงนี้นะครับ ผมก็จะตัดมันใส่
Cut that off.
ก็ใส่ตรงนี้เลย Dodge นะครับ แล้วต่อไปผมก็จะติดสติกเกอร์อีกนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็ลืมไม่ได้นะครับ เอาตัวโลโก้ของเรามาติดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่สติกเกอร์ ก็ง่ายๆเลยเอาเทปใสมาติดนะครับ ก็ต้องเหลือเทปไว้นิดหน่อยนะครับ รอบๆตัวโลโก้ ก็นั่นแหละครับ สวยมากเลย
Okay.
ผมควรที่จะเอาไฟใส่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมมีไฟสีน้ำเงิน2ตัวนี้แยกออกมานะครับ ผมก็มีลวดเส้นเดียวแล้วก็มีไฟ LED 4 ดวงเลยนะครับ ทุกอย่างก็อยู่กับที่กับทางแล้วนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม แล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ